นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันอังคารสีอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ เช้าวันอังคารสีชมพู ตอนนี้เราเรียนภาษาพาทีบทที่สุดท้ายกันแล้ว คือบทที่ 12 เรื่อง วันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์เมื่อวานคุณครูสอนนักเรียนอ่านรู้จักคำนำเรื่อง แล้วก็ให้ไปอ่านเป็นการบ้าน ใครอ่านเป็นการบ้านบ้างยกมือสิ โอ้โห อ่านทุกคนเลยเก่งมากค่ะ เด็กๆต้องอ่านหนังสือเก่งแน่เลย เอามือลง แล้วก็อ่านให้คุณครูฟังพร้อมกันหนึ่งรอบรู้จักคำนำเรื่องเริ่มค่ะ
รู้จักคำนำเรื่อง ส่งน้ำพระ พระสงฆ์ทำบุญเลี้ยงพระ พระเจดีย์ทราย ดื้อกอบผ้าสาดพื้นยืดร้อนเดือนเปียกไทยขันตักวัดเย็นเห็นฝนจนชนรถร่วงกลุ่มสายยาสบาย
เก่งมากค่ะ ปรบมือให้เจ๊งหน่อย